อ่าแล้วฮะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ ค่าเงิน ยู เอส เนาะกับ กับ แคท นะครับ ลักษณะ time frame day เป็นเทรนขาขึ้นเนาะ เออแต่ตอนนี้มันเกิดการพักตัวนะครับ หลุดเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เอ้ย ห้าสิบ วันกำลังจะหลุดมาที่ หนึ่งร้อย วันเนาะ ฉะนั้นเราจะหาจังหวะ sell ของค่าเงินนี้นะครับ อ่าแล้วฮะราคาได้ทำ new low มาแล้วเนาะของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวตีเทรนรับนิดนึงเนาะ ดูว่าราคามันจะไปหลุดไปหยุดที่ไหนนะครับ เออ เป้าหมายที่ราคาน่าจะลงมาถึงก็น่าจะเป็นเทรนรับสีเหลืองนี่แหละฮะ สี่ชั่วโมงเนาะ ดูหนึ่งชั่วโมงก่อน หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวตีทีตีเทรนต้านนิดนึงเนาะ อ่ามีเทรนต้านที่หนึ่งนะครับ ดูเทรนต้านที่สองอ่าอยู่ประมาณนี้ ต้านราคาไว้เนาะตอนนี้ราคาพยายามทำ new low เนาะแต่คงทำ new low ที่สำเร็จแล้วแหละ เบรกแล้วนะครับ ดูที่ time frame สิบห้านาที วัดเป้าหมายขาลงนะ อ่าหลุดมาแล้วฮะ น่าจะไปที่เทรนรับของเทรนใหญ่เนาะ หาจังหวะเข้าใน time frame เล็กเนาะ time frame เล็กเกิดภาวะเคลียร์ล่างเพื่อดีดตัวขึ้นบนเนาะ ก็จะรอให้ราคาพักตัวก่อนนะครับถึงจะเป็นจังหวะเข้าที่ดีเนาะเข้า sell เนาะ อืม หนึ่งนาทีมีดีดตัวละ ห้านาทีก็มีดีดตัวขึ้นเนาะ เดี๋ยวลองวัด ถ้าเกิดผมเอาสิบห้านาที จริงๆมันขึ้นมาพักตรงนี้แล้วเนาะ แล้วมันก็ลงไป ถึงกลางฟิโบถ้าเป็นราคาสูงสุด เออมันหลุดลงมาแล้วนะครับเบรกลงมาแล้วดูห้านาทีก่อน ห้านาทีเคลียร์ล่างแล้ว อืม ถ้าเกิดผมรอจังหวะ sell เนาะ อ่ะสมมติว่าตรงนี้เป็น low สุดนะ สีเหลืองก็ได้ ผมรอมัน rebound ขึ้นอะ test ตรงเส้นนี้ก็ได้ เส้นหนึ่งร้อยอะ ถ้ามัน rebound ขึ้น test เส้นหนึ่งร้อยหรือถ้าเป็นเส้น อี เอ็ม เอ พวกเนี้ยเปิด position sell นะครับ ในขณะเดียวกันควรจะเกิดภาวะเคลียร์บนเพื่อลงล่างเนาะ ทีนี้เต็นเอ๊ะเน็ตหลุด อ้าว
เน็ตหลุด
เอาต่อนะครับตะกี้เน็ตหลุดเนาะ พอเน็ตมาปุ๊บลงยาวเลยนะฮะจังหวะนี้เข้าไม่ทันจริงๆ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการตกรถนะเป็นนิสัยที่ไม่ดีอีกแล้วนะ มันจะชนแนวเทนต้านแล้วเนี่ย ผมว่าเปิดไม่ทันแล้วนะเนี่ย เอาลองเปิดดูไหมลองเปิดดูเนาะ วิ่งลงไม่หยุดเลย จริงๆตรงนี้ไม่ควรเปิดนะครับเพราะมันชนเทนต้านแล้วเนาะ อืม จริงๆไม่ควรเลยนะใช้คำว่าไม่ควรเลยนะ ควรจะตัดสินใจตั้งแต่ตอนที่มันเบรกหนึ่งร้อยหรือ break low เดิมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวดู ยู แคท ต่อนะครับจริงๆเป็นจังหวะที่ไม่ควรเปิดเนาะ เพราะว่าตะกี้มันเบรกหลุด new low มาแล้วนะฮะเน็ตหลุด แล้วผมก็เปิดไม่ทันเนาะเกิดแท่ง strong move ยาวๆลงมาแล้วในขณะเดียวกันไปชนเทนต้านเนาะ เปิดเพราะอะไรเปิดเพราะ เพราะไม่มีเหตุผลจริงๆนะครับตรงนี้ เนาะ คือ มันมันเบรกต้านมาแล้วอะแล้วไงอะหนึ่งราคาห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันยังไงก็ต้อง rebound ขึ้นไป test เส้น อี เอ็ม เอ อยู่ดีเนาะ เออแล้วก็อันที่สองก็คือเทนต้านนะครับ เหมือนจะชนเนาะ แต่ทำไมดู time frame ใหญ่ไม่ชนนะ อืมเดี๋ยวค่อยดูเนาะ ถือว่าจังหวะเข้าไม่ดีเลยนะครับถ้าเกิดราคาไม่ break trend ไอ้เส้น แนวต้านของราคาสองหลักเนาะ สองเส้นเนี่ยมาได้ก็ยังถือว่าราคายังพักตัวต่อนะครับ วัดเป้าหมายหักขาลงนิดนึงนะ หลุดสองร้อยมาละ หลุดสองร้อย ลบฟิโบก่อน วัดเป้าหมายขาลงจากเว็บนี้เนาะ หลุดสองร้อย แต่ถ้าเกิดเราวัดจาก โซน retest ของเว็บนี้ มัน test สามสิบแปดจุดสองแล้วอะ อืมคอยดูเนาะ ถ้าเกิด หลุดเส้นเทรนรับมาได้ก็น่าจะ ที พี นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ อืมคอยดูต่อไปนะครับ เอาละครับสวัสดีนะครับ หลังจากที่ เมื่อสี่วันก่อนเนาะ <laughs> จริงๆผมผมไม่ได้เปิด ไม่ได้โดนลากถึงสี่วันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาจำนวนขั้นวันให้ดู เออสี่น่าจะสี่ ถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงอ่าผมเปิดออเดอร์ครั้งก่อนนะครับ ต่อจากวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอีกวันหนึ่งเนาะก็ค่อยมา ที พี ตรงนี้นะครับ แท่งที่เป็น strong move แรงๆตรงนี้เนาะ เออแล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าวันเนี่ยสี่พอดีผมไม่ได้ อยู่หน้าจอเทรดนะครับ พอดีไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็เปิดออเดอร์ประเด็นคือเปิดออเดอร์ตรงนี้แหละทิ้งไว้แหละ นะครับ แล้วก็ปิดคอมนะครับไปไปเที่ยวจริงๆผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วแหละ แต่ปรากฏว่า คนอยากเทรดอะเนาะ เออขอให้ได้เปิดออเดอร์แหละแค่นี้ก็พอใจแล้วอะไรเงี้ย นะครับ ก็เลยก็เลยเปิดแล้วก็ มาดูอีกทีก็เออชน ที พี ไปแล้วอีกวันหนึ่งเนาะ นะครับ แล้วก็ไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับ ตลาดหุ้นนะครับ ทองคำ น้ำมันนะครับ ทีเฟกค่าเงินต่างๆ ไม่ได้อัปเดต สี่ห้า วันที่ผ่านมานี้ด้วยเนาะก็เลยเห็นว่าตรงนี้มัน ผมได้ทำวิดีโอก่อนหน้าเหตุผลในการวิเคราะห์ในการเข้าทำกำไรตรงนี้ไปละ เหลือตอนที่ ที พี นี่แหละเนาะที่ผมยังไม่ได้อธิบายนะครับ อ่าจริงๆเนี่ยครับถ้าถ้ายังจำถ้ายังย้อนไปกลับไปวิดีโอเนาะ ก็เนี่ยครับผมเปิดออเดอร์ออเดอร์ตรงนี้นะฮะ ออเดอร์ตรงนี้เนาะแล้วก็ ไป ที พี ก็อีกอีกอีกวันหนึ่งนะฮะ เออประมาณแท่ง strong move ใหญ่ๆตรงนี้ ตอนนั้นที่ผม ให้เหตุผลว่าทำไมถึงเปิดออเดอร์ตรงนี้ เพราะว่า อ่าแนวแนวรับแนวต้านนะครับ ผมตี trend line ตรงนี้ขึ้นไปเนาะไปชนตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นแนวแนวรับสำคัญนะครับ เป็นแนวรับเป็นแนวรับของราคาที่สำคัญเนาะในขณะเดียวกันราคาตรงนั้นอ่ะมันหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันแล้วนะฮะ คือสีแดงเนาะอ่าเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ห้าสิบ วันนะครับ แล้วผมเชื่อว่าราคายังไงก็ต้องหลุดมา test ที่เส้นแนวรับตรงนี้แน่นอน นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยหลุดมาตรงแนวรับแน่นอนเพื่อจะมาหาเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันคือสีขาว เห็นไหมครับตรงนี้ เออหนึ่งร้อยวันตรงนี้นะครับ แต่เหตุผลที่ผมบ่นพึมพำพึมพำเนี่ย ที่บอกจังหวะเปิดไม่ดีตอนแรกเนาะที่ผมอัดวิดีโอไว้เนาะเพราะว่าผมเห็นว่าราคามันวิ่งมาก่อนหน้าเยอะแล้วไงครับ แล้วเน็ตผมเนี่ยหลุดด้วยนะ ตอนนั้นราคาเกิดแท่ง strong move วิ่งลงมาอย่างแรงเลยนะครับ แต่ด้วยใจที่อยากเปิดนะฮะ เออ ตรงนี้น่าจะตรงนี้ นะครับ ผมมาเปิดเยอะผมมาเปิดที่เหวเลย ตรงนี้เลยเห็นนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วราคาก็ดีดกลับขึ้นไป ดีดกลับขึ้นไป sideway นะครับ sideway อยู่ประมาณประมาณวันหนึ่งเลยฮะกว่าจะลง นะครับ sideway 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 กว่าจะวิ่งกระชากลงนะครับ เนาะ เออเหตุผลที่ไม่ควรเปิดตรงนี้ หนึ่ง เกิดแท่ง strong move ลงมาแรงๆเนี่ย สอง ราคาห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ที่ ห้า วันเนี่ย ราคายังไงก็ต้องดีดขึ้นไป test ที่เส้น อี เอ็ม เอ ห้า วันนะครับ อย่างน้อยๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ sideway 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 แล้วก็วิ่งลงมาอย่างนี้ นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยราคาต้องมาติดตรงเทรนรับของ time frame ใหญ่ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรารับเป้าวัดเป้าหมายขาลงเนี่ย มันมีลุ้นนะ เออ ถ้าเกิดผมวัด Fibo วัดตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ เออ ผมวัดสวิงนี้นะครับ ไปหาสวิงบนสุดเนาะ เพื่อจะหาเป้าหมายขาลง ตรงนี้ที่ราคาปิดเนี่ยเนาะ เพราะว่ามีนัยยะนะครับ แท่งอื่นก็ไม่สามารถที่จะหลุด อ่า แท่งแรกก็ไม่สามารถที่จะผ่านที่ระดับ Fibo ห้าสิบ ได้ แท่งที่สองก็พยายามดีดปิดขึ้นมา ฉะนั้นนัยยะสำคัญในการกาง Fibo ควรจะกางราคาปิดตรงนี้นะ เด้ง เดี๋ยวก่อนเอาใหม่นะฮะ ตรงนี้ นี่เนาะ มองเป็นสวิงเนาะ นี่ วิ่งลงมานะครับ อืม แล้วดูนะฮะ ราคาที่เป็นแท่ง strong move ลงมา เห็นไหมฮะ ก็มาชนที่เป้าหมายขาลงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พอดี นะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่น่าจะหลุดแนวรับแล้วนะ เห็นไหมครับ เออ ฉะนั้นยูคู่ ยู แคท เนี่ย ผมเห็นว่าหลุดเทรนรับสำคัญแล้วนะครับ แล้วขณะเดียวกันหลุดปุ๊บ ราคาก็เกิดภาวะเคลียร์ล่าง ขึ้นมาทดสอบ เทรนที่เคยรับกลับเป็นเทรนต้านนะครับ ถ้าต้านไม่อยู่ราคาก็จะลงต่อนะ เออ นะครับ ฉะนั้นวิดีโอนี้เนี่ย ก็ขอโทษจริงๆที่ที่มาอธิบายช้าเนาะสำหรับการ เข้า เข้าทำกำไรต่อจากวิดีโอแรกเนาะ พี่ที่เข้ามาฟังอาจจะงงนะ เออว่าเอาตอนแรกยังตอนนี้แล้วตอนนี้ทำไมเออราคาผ่านไป สี่ห้า วันแล้วเพิ่งจะมาอธิบายพอดีผม ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่อัพวิดีโอไม่จะอธิบายแล้วเนาะ แต่เห็นว่าวิดีโอน่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆที่เป็น case study ได้นะฮะว่า จังหวะที่ราคา มาหาแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยปฏิกิริยาราคามันเป็นยังไง คืออาจจะเป็น case study ให้ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็คือจุดผิดพลาดในการเปิดออเดอร์ของผม คือไม่ควรจะเปิดตรงนี้ นะครับ รอน่าจะรอราคาให้ขึ้นไป rebound นะ นะครับ ขึ้นไป test ในเส้น อี เอ็ม เอ หรือแนวต้านต่างๆนะครับ แล้วก็เปิด time frame เล็กเพื่อดูการเกิดภาวะเคลียร์บน แล้วค่อยเปิด position sell ลงมาอย่างนี้น่าจะโอเคกว่า เนาะ แต่วันนี้ผมใจร้อนมาเปิดตรงนี้ นะครับ เพราะเชื่อว่าราคาอย่างน้อยก็ต้องมา test ตรงแนวรับสำคัญตรงเส้นนี้ นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆนักลงทุนนะครับ ต้องขอโทษจริงๆที่เพิ่งจะมาอธิบายเนาะ เพราะว่าทั้ง week นี่ไปพักผ่อนจริงๆเลย แล้วก็ไม่ได้เปิดกราฟดูเลยนะครับ เดี๋ยวไงจะพยายาม อัปเดต ข้อมูลการวิเคราะห์ทั้งตลาดหุ้นเนาะ นะครับ ทีเฟก ออปชั่นน้ำมันทองคำแล้วก็ค่าเงินต่างๆ ให้พี่ๆได้เป็น case study ได้ศึกษากันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ